Expert
เอาละค่ะนี่ก็ทำกันอยู่มีสายมารอเราแล้วนะคะคุณนิตยาจากกรุงเทพสวัสดีค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าเครื่องมือ paint เล็บเนี่ยจะซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
เออเครื่องมือเพ้นเล็บจะซื้อได้ที่ไหนนะ
เครื่องมือเพ้นเล็บใช่ไหมคะถ้าในเมืองไทยก็หาซื้อได้ที่ ประตูน้ำก็มีค่ะ
เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
อะไรนะฮะ
อะไรนะคะ
หาซื้อได้ที่ไหนอะคะแบบ
ประตูน้ำมีเขาบอก
ค่ะถ้าที่เมือง
ประตูน้ำเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อมัน
ค่ะ
อ๋อซื้อที่ประตูน้ำเหรอคะ
ห้าห้าห้าใช่ค่ะได้ยินไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วทีนี้น้องสาวบอกว่าอยู่ที่หาดใหญ่แล้วซื้อที่ไหนได้บ้างคะน้องสาวเขาอยากได้ด้วยค่ะ
หาดใหญ่มีไหม
ถ้าหาดใหญ่ไม่
โห
เอางี้สิ
แน่ใจอ่ะส่วนใหญ่ต้อง
ง่ายมากๆเลยคุณก็ซื้อที่ประตูน้ำแล้วก็ส่งไปให้เขา
ส่งไปส่งพัสดุ
อ๋อ
<laughs>
ไป
ค่ะค่ะ
เพราะจริงๆอุปกรณ์ไม่มีอะไร
เพราะว่าเราจะรู้ได้ที่ไหนอะเราไม่รู้เนาะ
ใช
ใช
จ่ริงๆแล้วนี่
่
เอ่อ
อุปกรณ์ทำเล็บเนี่ยที่ประตูน้ำมีแล้วอย่างบริษัทอะไรนะ OPI อ่ะเขาก็มีนะ
OPI
ในนี้ก็ต้องไปติดต่อที่
อ๋อ
ใช่ต้องติด
บริษัทนะ
ค่ะ
บริษัทใช่ค่ะ
ต้องไปติดต่อที่บริษัทนี่เอาง่ายๆคุณไปติดต่อบริษัท
ค่ะค่ะ
OPI นี่แหละ คุณ search หาเอาในอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็ลองโทรถามไอ้นี่ก็ได้นะ
อ๋อ
บัคเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามเขา OPI
อืมบริษัท
อ่ะ
OPI
เออแล้วคุณโทรไปนะเขาจัดทุกอย่างให้หมดเลยขอให้มีเงินน่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือจะทำเป็นร้านเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ได้ไหม
ไม่เอามาทำเป็นร้านเสริมสวยเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละได้
อืม
ค่ะค่ะ
เลย
เนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่า OPI ก็มีเช่นที่ฉันเห็นที่หาดใหญ่ร้านทำเล็บแบบนี้ก็มีของ OPI เต็มเลยนะฉันเคยเข้าไปทำ
ค่ะ
เหรอ
เออ
อ๋อค่ะก็เห็นมีแต่แบบว่าเขาใช้ภูกันทาไม่อะไรไม่ค่อยเห็นมีทำแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องอันนี้ฟองน้ำก็คือฟองน้ำรองพื้นนี่แหละ
ฟองน้ำค่ะ
ฟองน้ำธรรมดา
ค่ะ
ฟองน้ำธรรมดานี่แหละค่ะคุณขา
ค่ะ
อืมนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่
ฮะ
ค่
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
อันนี้ค่ะเห็นไหมช่างเยอะที่เนี่ยเอ
อ่า <laughs>
อไม่ต้องกลัวหรอก
อ่า สายต่อไปค่ะคุณแนนจากสงขลาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่าเล็บดิฉัน บางแล้วก็ หยิกง่ายอะค่ะ
ค่ะ
อยากทราบวิธีการบำรุงเล็บหรือว่า อะไรทำให้เล็บแข็งแรงขึ้น
จะทำให้เล็บแข็งแรงขึ้น
อืมทำยังไง
คือที่บอกว่าหลุดง่ายนี่คือยังไงอะคะแตกหัก
หักหักแล้ว
มันหัก
ง่ายหรือเปล่า
แตกหัก
ง่ายมันแตก
อ๋อ
มัน
อืม
ค่ะ
ถ้าแนะนำจริงๆก็คือให้เคลือบเป็นเจลอะค่ะมันจะมีเจลอยู่ตัวหนึ่งที่เคลือบแล้วทำให้เล็บแข็งแรงขึ้นซึ่งมันไม่ทำลายหน้าเล็บเราด้วยอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่คุณอยากจะได้ในลักษณะแบบว่า กินกับทากินกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อที่ให้เล็บแข็งแรงใช่ไหม
กินเลยใช่
ค่ะค่ะคือ
ถ้ากิน
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวตอบให้ ฟังนะฮะคนดี
ค่ะ
ดิฉันเป็นคนที่มีเล็บที่เลวที่สุดเลยในชีวิตนี้ ถามน้องๆดูได้ไม่เคยไว้เล็บยาวได้เลยในชีวิตนี้
ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
มาประมาณ40กว่าปีแล้วไว้ปั๊บหักปุ๊บไว้ปั๊บฉีกปุ๊บหักปุ๊บฉีกปุ๊บหักปุ๊บฉีกปุ๊บ กินทุกอย่างเลยสาหร่ายถั่วงา
ไบโอติน
โอ้ยแล้วก็ทาบำรุง
อืม
โอ้ยนี่สุดท้ายอ่ะกล้องมาจับมาสิ
สวยงามอยู่อย่างนี้
นี่สุดท้ายเป็นอย่างเงี้ย สวยไหม
ค่ะ
เพราะใช้เล็บปลอม <laughs> ก็ทำอะคริลิกเท่านั้นแหละค่ะ มันไม่ได้อ่ะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันเล็บนี่คือหนังนะคือผิวหนังนะ มันเป็นรวมกันจนกลายเป็น แข็งเป็นเล็บมา
อืม
มันไม่มีอ่ะทำมาหมดทุกอย่างแล้วอ่ะมันไม่แข็งแรงก็คือไม่แข็งแรงจบทำปลอมไปเลยหนูค่ะ
อืม
<laughs>
โอเคไหม
ค่ะ
ถ้าอยากเล็บยาวเนาะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณนะคะ
ห้าห้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าวันนี้ฮะ อันนี้เนี่ยที่ช่างเขาทำให้ดูอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าทำไว้เพื่อสามารถ ทำด้วยตัวเองได้นะฮะเพราะว่าอะไรเวลาเราทาเล็บเนี่ยอย่างสมมุติเวลาเราทาเล็บทั่วไปแบบว่า
ค่ะ อืม
สีเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยทาเองทำเองเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบนะ
ค่ะ ยากนะคะมันจะไม่สม่ำเสมอกัน
เขาก็เลยบอกว่าก็ทำอย่างนี้ซะเลย
อืม
ไหนๆจะทาเล็บไม่เรียบแล้วก็ทำให้มันไม่เรียบซะ
ใช่ แต่ไม่เรียบแบบออกมาดูเก๋สวยด้วย
ก็คือเอาฟองน้ำมาแตะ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 เข้าไปนะ
ค่ะ
สีไล่โทนกันไปเนี่ยแล้ว
อืม
ก็แค่แบบว่าทาเฉพาะตรงปลายนิดนึงอะนะให้มันแบบว่าเป็นสีเข้มมันก็จะไล่โทนจากเข้มไปอ่อนอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมาเดี๋ยวเราก็เอาไอ้พวกกากเพชรหรือว่า อะไรเงี้ยมาทาทับพอทาทับปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าดูแล้วเรียบร้อย
อืม เนี่ยอ่ะ ใช่
ดูแล้วเนียนนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยดูแล้วไม่ค่อยเนียน
ตอนแรกยังแบบดูแบบนี้ยัง
อย่างเงี้ยดูแล้วไม่ค่อยเนียน
ค่ะ
นะแต่พอทำงี้ปั๊บ
เนียนทันที <laughs> ค่ะ
เนียนเลยคุณตุ๊กจากกทมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
คืออยากสอบถามนะคะว่าคือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมฮะ
ก็คือเป็นอาจารย์สอนนวดหน้าอยู่อะนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะเป็นอาจารย์สอนนวดหน้าอยู่แล้วทีนี้เนี่ยไว้เล็บยาวไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็มันจะมีก็เรียกว่าวิธีการทาเล็บอะค่ะยังไงให้กับคนที่เล็บสั้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็คือจะมีไหมคะที่ว่าทาเล็บให้ดูสวยสำหรับคนที่เล็บสั้น
ทาเล็บสั้นให้ดูสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณชื่อคุณอะไรนะฮะ
คุณตุ๊กค่ะ
คุณตุ๊กคุณตุ๊กฟังนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ดิฉันเป็นช่างนวดหน้ามาก่อนเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนพี่มาทำร้าน
ดิฉันเรียนมาจากฝรั่งเศสเกอแลง
ค่ะ
ค่ะ
ช่างนวดหน้าก็จะเหมือน คนดีดเปียโน
อืม
ชีวิตนี้ ห้ามมีเล็บยาว
อืม
แล้วก็ห้ามทาเล็บ
ค่ะ
คนดีดเปียโนยังมีสิทธิ์ทาเล็บได้ เพราะ
อืม
อืม
ว่า ต่อต้องกุด
แต่เล็บกูดแต่ทาเล็บทาสีได้
แต่ คนดีดเปียโนต้องเล็บกุด
ค่ะ
เพราะไม่งั้นดีดเปียโนไม่ได้
อืม
อืม
จำไว้เลยนะเพราะมันจะกลายเป็นเสียงก๊อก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 อย่างเงี้ยเข้าใจ
ค่ะ
อ๋อ
ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แล้วมันไม่ถนัด
อืม
ช่างนวดหน้า ต้องเล็บสั้นและห้ามทาเล็บด้วยเพราะ จะมีสารอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่กับหน้าของมนุษย์เนี่ย
อืม
ลูกค้าเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
บทเรียนอันแรกที่ดิฉันเป็นช่างแต่งหน้าที่เริ่มเรียนเขาบอกว่าไปตัดเล็บแล้วล้างออกเดี๋ยวนี้ แล้วก็เพื่อนอีกคนไปเรียนทำอาหาร
อืม อืม
ห้ามทาเล็บ
อืม
อืม
จำไว้เลยนะเพราะว่ามันเป็นสารเคมีแ
ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็ไปทำอะไรให้คนกิน
อ
อันนี้ก็เป็
ืม
อืม
นสารเคมีมาทำอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปบนหน้าคนไม่ได้
แล้วมันดูไม่สะอาดนะคะ
ไม่สะอาดนะฮะ
อืม
คนที่จะทาเล็บได้ก็คือแอร์โฮสเตส
อืม
ประชาสัมพันธ์แอร์โฮสเตสถ้าไม่ทาเล็บก็โดนไล่ออกจากเครื่อง
ใช่
อืมแอนต้องทา
อืม
ต้องทา
ค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบมาทำอย่างนี้ถ้าเป็นแอร์
ใช่นี่จำไว้เลยนะอาชีพเนี่ยมันจะ
ค่ะ
มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์นะคะดังนั้นคุณเป็นช่างนวดหน้าอย่าทาเลย
<laughs>
แล้วก็สิ่งที่จะทาแล้วให้ดูดีที่สุดก็คือสีอ่อนๆนะเนาะ
เคลือบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช้วิธีเคลือบเล็บเอาใช่ไหมคะ
อะไรนะ
คือใช้วิธีมันจะมีวิตามินสำหรับเคลือบเล็บให้เล็บดูดีใช่ไหมคะให้เล็บดูแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะ
ให้เล็บมันทำไมนะ
ให้เล็บมันแข็งแรง
ให้เล็บมันแข็งแรงก็ลองไปทาเคลือบก็ได้นะของยี่ห้อ
มันจะมี
OPI ก็มีนะ
มีค่ะเป็นเหมือนแคลเซียม
อืม
เป็นแคลเซียม
แล้วก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นน้ำมันดอกไม้ช่วยบำรุง
เนี่ย
อืม
จมูกเล็บอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าหน้าหนาวเวลาล้างมือบ่อยจมูกเล็บเราจะ
จะ
อืม
แห้งใช่แล้วก็จะช่วยได้ค่ะ
แห้งมันจะฉีก จะบอกว่านี่เดี๋ยวเอามาขึ้นมาดูหน่อยสิอย่าเพิ่งเก็บสิมันเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ เป็นน้ำมันดอกไม้ค่ะ
มันมีดอกไม้อยู่ในนี้คุณผู้ชม
ใช่เป็นตัวบำรุงจมูกเล็บ
ไหนกล้องไหน ชี้สิ
ค่ะ
เนี่ยมันมีเป็นดอกไม้อยู่ในนี้เก๋จังเลยนะอ่ะ
ใช่ <laughs>
ค่ะ
มันก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ถ้าไป
แต่ไม่เคยเล็บแข็งหรอกชีวิตเนี่ยบอกตรง
<laughs>
คนเกิดมาเล็บแข็งก็คือแข็งอะ
ถ้าไป ใช้บริการที่ร้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ไปใช้บริการที่สปาเนี่ยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นลักษณะเป็นการสปาบำรุงเล็บให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีไหม
มีค่ะเราจะมีตัวเป็นเซรั่มบำรุง
มี
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
คิวเฮาส์ลุมพินีค่ะ
รู้จักไหมฮะตรงสี่แยก
คิว
ตรงสี่แยก
คิวเฮาส์นี่อยู่ตรงเพลินจิต
หัวมุมถนนเลยค่ะ
โนมุมเดี๋ยวก่อนตรงนั้นเขาเรียกสี่แยกวิทยุหรือว่าสี่แยกไทยเบลเยียม
ไทยเบลเยียม ค่ะ
เออ
ตรงสี่แยกตรงนั้นน่ะที่ตรงข้ามตึกคิวเฮาส์มันจะเป็นลุมพินีอ่ะ
ค่ะ
ไนท์พลาซ่า
สวนลุมนาย ค่ะ
ค่ะสวนลุมไนท์
ค่ะ
นั่นน่ะตึกคิวเฮาส์จะเป็นตึกที่ใหญ่เห็นชัดเลยอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ชั้
ชั้นหนึ่งค่ะ
นหนึ่งอะค่ะที่รัก
รถไฟฟ้าก็
รถไฟฟ้าก็ได้เลยรถ
รถไฟใต้ดิน
รถไฟใต้ดิน
ใต้ดิน
รถใต้ดินจอดหน้าตึกเลยค่ะ
จอดหน้าตึกเลย
ออกประตูที่สอง
ค่ะ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรสถานี
อืม
สถานีลุมพินีค่ะ
ลุมพินี
ค่ะ
นะคะ
นะ
ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรติดต่อให้ด้วยนะคะ
คะ เดี๋ยว เบอร์ขึ้นแล้ว
ค่ะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเสร็จสิ้นแล้วทุกเล็บ
อ่ะ สวยงามอ่ะโชว์ให้เขาดูซิลันลา
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
อยู่ไหนอ่ะกล้อง
เอากล้องไหน
ก็ไม่รู้มั่วๆไปเรื่อยพวกกล้อง
อ่าอันนี้อันนี้นี่ นี่ <laughs>
สวยดี
เห็นไหมเห็นไหมอ่า
นะเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทาเล็บไม่เป็น
ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องการความเรียบ นะก็สนุกสนานดีอ่ะ
สนุกสนาน อืม
ก็ร้านชื่อว่า Nail and Spa นะฮะ
สปา
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ตึก Q House ตรงลุมพินีอ่ะสี่แยกลุมพินีพูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆดีนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะราคาเบอร์โทรก็มีปรากฏให้เห็นนะฮะ02
6777267ค่ะ
677 72นะ
ค่ะ7267 ค่ะ
อ่า อันนั้นผิดนะคะ
7267อันนั้นผิดใช่ไหม
ต้องเป็น
นั้นเป็นงานสัมมนามั้งคะ
อ๋
งานสัมมนาที่จะ
อ๋อ
อ
มีขึ้นที่ตึกคิวเฮาส์ลุมพินีวันที่30เนี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อจะมีอะไรอ่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องการปรับลุคกับโงเห้งอะค่ะ
ค่ะ อื
อ
ม
ใช่
ืม
ปรับลุคคือตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเหรอคะ
เชิญ ใช่ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ
อืม
วันที่30ค่ะ
วันที่
ค่ะ
ค่ะที่อาคารคิวเฮาส์ลุมพินีค่ะ
30นะฮะ ถ้าใครอยากจะไปปรับลุคนะฮะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าก็ไปได้เลย
อ่า
ค่ะ
ทันทีนะคะตั้งแต่กี่โมงนะ
ค่ะ
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองเป็นต้นไปนะที่ตึก
ค่ะ
Q House นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะไปร้านเล็บก็ต้องโทรไปเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะฟังดีๆนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
02 6
6 7 7
7 7
7 2 6 7
7267 นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
677 7267ราคาสวยงามมากวันนี้ขอบพระคุณ
67นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
มากๆแม่คุณช่างขอบพระคุ
ค่ะ
ะอ่าสวยงาม
ณมากนะคะประดิษฐ์ซะสวยงามเลยทีเดียวอ้าวช่วงหน้านะประเดี๋ยวเตรียมโทรกันเข้ามาได้อีกเช่นกันค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
จะเป็นช่วง Beauty Tips ในวันนี้จะมีการมาสหน้าสำหรับคนผิวแห้งสักครู่ค่ะ
อืมค่ะ
Beauty Tips ในวันนี้นะฮะ เราจะนำเสนอการมาสหน้าสำหรับคนที่มีผิวแห้ง อากาศเริ่มเย็นเขาว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วก็บอกว่าณปีนี้เนี่ยอากาศจะหนาวมากๆเลยทีเดียวผลจากเอลนีโญนะคะแล้วก็จะหนาวแบบว่าภายใน30 ปีที่ผ่านมานี่จะหนาวที่สุดเลยดังนั้นเนี่ยก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยนะฮะเรามาดูแลผิวกันก่อนหรือว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเผอิญผิวเกิดมีความรู้สึกว่าทำไมมันแห้งสากคุณก็สามารถใช้ เรียกว่า ทิปส์อันเนี้ยนะฮะไปกับใช้กับผิวของคุณได้ง่ายๆค่ะส่วนผสมนะฮะมี1คือแตงกวาอ่ะอย่างชนิดที่คุณรู้จักกันแน่นอนนะฮะมีแตงกวาเราเลือกแตงกวานะคะหั่นให้ละเอียดสัก1ช้อนโต๊ะนะคะอย่างนี้แล้วก็มะเขือเทศค่ะคุณขานะคะก็หั่นให้ละเอียดเผื่อจะไปปั่นร่วมกันนะฮะนะในลักษณะแบบนี้ส่วนที่3ก็คือโยเกิร์ต โยเกิร์ตก็รสธรรมชาติเนี่ยนำมาปั่นรวมกันนะฮะละค่ะนั่นจะ ใช้ในลักษณะแบบโยเกิร์ตนี่ประมาณสัก4ช้อนโต๊ะก็น่าจะได้แล้วนะคะ4ช้อนโต๊ะก็คืออันนี้เป็นถ้วยตวงเป็นช้อนตวงสำหรับ1ช้อนโต๊ะนะคะเราก็ ใส่ลงไป1นะฮะ2 3ละค่ะ4ช้อนโต๊ะเรียบร้อยแน่นอนเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ นำ แตงกวาที่หั่นไว้แล้วนะคะใส่เข้าไปนะฮะ เพื่อที่จะนำไปปั่นรวมกัน ก็ให้ได้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะก็สักประมาณ1ช้อนโต๊ะเช่นกัน นะคะ ละค่ะหลังจากนั้น เข้าเครื่องเลยนะฮะปั่นรวมกัน ให้ละเอียด ละค่ะพอละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมันจะเหมือนเป็นมูสอย่างนี้ละค่ะนะฮะเราก็จะนำไปทา นะฮะให้ทั่วบริเวณใบหน้าของคุณ นะคะแบบนี้ แล้ว ทาทิ้งเอาไว้สักประมาณ20นาทีนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ล้างออกนะฮะด้วยน้ำสะอาดนะฮะเสร็จแล้วใช้น้ำอุ่นล้างก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะฮะเพื่อที่จะทำให้รูขุมขนของคุณเนี่ยกระชับได้มากที่สุดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยนะคะว่าหน้าที่แห้งๆเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าแตงกวาเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณรู้จักเนี่ยมันจะมีสารที่มีประโยชน์ต่อผิวของคุณค่ะนะฮะทั้งมีวิตามินมีเกลือแร่นะฮะซึ่งช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยอ่อนนุ่มคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ส่วนมะเขือเทศเนี่ยนะฮะมะเขือเทศเนี่ยช่วยให้คุณเนี่ย มีผิวที่สดชื่นขึ้นนะฮะทำให้ผิวที่เรียกได้ว่าหน้าเต่งตึงขึ้นอ่อนนุ่มแล้วก็ยังช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะนะคะเราก็จะทาอย่างเงี้ยไปนะฮะให้ทั่วบริเวณใบหน้านะฮะ ก็จะเป็นมาสก์นะฮะ AHA อย่างดีเลยทีเดียวแล้วค่ะฉันจะเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะได้โทรกันเข้ามานะฮะที่เบอร์ 554 1874 ถึง 5 2 เบอร์ด้วยกันนะคะนะฮะเบอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ 02 554 1874 ถึง 5 โทรเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความงามได้เลยทีเดียวค่ะ ละค่ะ ยังจะย้ำนะคะสูตรเพื่อมาสก์หน้านะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งนั่นก็คือ แตงกวานะฮะหั่นให้ละเอียด1ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศนะคะก็1ช้อนโต๊ะแต่ว่าโยเกิร์ตเนี่ยต้อง4ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อที่จะทำให้ เป็นเนื้อสามารถที่จะพอกหน้าได้ทิ้งไว้สักประมาณ20นาทีเอาละค่ะมีสายมาแล้วสวัสดีค่ะจากเชียงใหม่นะคะคุณจันเชิญค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามค่ะพี่ม้าผิวผสมเนี่ยค่ะใช้อะไรมั่งคะ
ค่ะ ถ้าผิวผสมเหรอ
ค่ะ
ผิวผสมเดี๋ยวนะคะเรากำลังจะเปิดข้อมูลให้กับคุณผู้ชมที่ถามมาถ้าเป็นผิวผสม น่าจะเป็นเดี๋ยวก่อนนะฮะเท่าที่จำได้ น่าจะเป็นโยเกิร์ต กับ นมสด
แล้วก็ชาผงชาเขียว
ผงชาเขียว นมสด แล้วก็ผงชาเขียว
เอาแล้วโยเกิร์ตไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะฟังใหม่สินี่ไงก็บอกแล้วว่านมสด ผงชาเขียว
ค่ะ
แหมดิฉันก็
นมสด
สมองก็ต้องไล่ระดับ
นมสดเท่าไหร่คะ
<laughs> ทำ นมสดเท่าไหร่เหรอก็เอาพอที่จะทาทั่วหน้าได้อะค่ะ
อืม
ไม่ต้องเอามาทั้งขันนะเอาสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอาพอทาทั่วหน้าได้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ม้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อือฮึ ละค่ะเดี๋ยวมีสายต่อไปมาได้เลยค่ะ <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยกฎ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยฮะที่ใช้ ในการบำรุงผิวเนี่ยนะก็ทำมาจากกรดผลไม้นะฮะส่วนมากอย่างที่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะมี ผลไม้จากนู่นนี่นะฮะเป็นสารสกัดมาด้วยเช่นกันอันนี้เราก็ใช้กันเพียวๆไปเลยโอ้มาจากบุรีรัมย์ไกลมากๆคุณฟ้าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือว่าอยากจะสอบถามว่าหน้าเป็นสิวอะค่ะ
ถามได้เลย หน้าเป็นสิว
ค่ะ จะรักษายังไงคะคือว่าอายุจะ18แล้วค่ะ
ล่ะ
ประจำเดือนยังไม่มาเลยอะค่ะ
โอ้ไม่ไปหาแพทย์ก่อนเหรอ
อ๋อคือไปแล้วค่ะ แต่ว่ารอผลตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ไปรอผลตรวจจากแพทย์ดีกว่าค่ะ
อ๋อมันจะเกี่ยวไหมคะที่ว่าเป็นสิวไม่หายอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ต้องเกี่ยวสิคะมันว่าสิวมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เกี่ยวอยู่แล้วงั้นก็รอแพทย์นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โห18แล้วยังไม่มีเมนเลย ตายหลานสาวฉัน12มาแล้ว <laughs> แสดงว่าต้อง มีปัญหา ต้องไปจัดการให้ดีนะคะ ต้องเป็นไปตามธรรมชาติถ้าไม่เป็นนี่แสดงว่าต้องมีอะไรบกพร่องไม่เป็นไรค่ะแก้ไขได้ นะคะอ่ะสายต่อไปเชิญค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะพอดีอยากจะสอบถามค่ะว่าพอดีผิวมันมากเลยค่ะผิวหน้านี่ค่ะผิวมันมากแล้วก็เป็นสิวง่ายบริเวณหน้าผากกับคางค่ะ ไม่ทราบว่าจะใช้สูตรไหนดีคะ
ผิวมัน
ที่ช่วยบำรุงค่ะ
ผิวมันมากๆโอเค
ค่ะเพราะว่า ใช้แป้งช่วยแล้วก็ยังมันค่ะ
แตงกวากับสตรอเบอรี่ค่ะสองอย่าง
เอามาปั่นผสมใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเอามาทั้งลูกหนึ่งคือต้องกินนะคะ แต่ถ้าเอามาทาต้องมาปั่นค่ะแตงกวากับสตรอเบอรี่
ค่ะ ค่ะ แล้วไว้สักประมาณกี่นาทีดีคะ
ก็20 นาทีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
พอกเอาไว้นะ
ค่ะค่ะพี่มาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะสายต่อไปเลยอย่าช้าใหญ่ อ๋อยังไม่มี <coughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวจะบอกอันนี้นะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่มีผิวแห้งและอยากที่จะให้ผิวเกิดความชุ่มชื้นดังนั้นเราก็จะต้องมีแตงกวา มะเขือเทศ แล้วก็โยเกิร์ตนะฮะ3อย่างด้วยกันนะแตงกวา1ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติอย่างนี้แหละค่ะ คุณบิวเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
พอดีว่าหน้ามันแบบมันมากอะค่ะ
แตงกวากับ
จะทำ
สตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วมันมีสิวเซียนด้วยอะค่ะ
ค่ะถ้าสิวเซียนก็ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวทาไว้แล้วก็เอาทิชชู่วางพอแห้งปั๊บก็ลอกออกแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ง่ายดีไหม
พอดีพี่สาวหนูเขาจะแต่งงานแล้วค่ะแล้วเขามีสิวเซียนเยอะมากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะไข่ขาวไงคะ เอาแต่เฉพาะไข่ขาวแล้วก็ทาไปตรงบริเวณที่มีสิวเซียนแล้วก็ทิชชู่แปะไว้พอมันแห้งปั๊บก็ลอกออก โอเคนะคะขอบคุณทุกสายที่โทรมาค่ะ